สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคนหลังเขานะครับ วันนี้จะมา แชร์นะครับหรือว่าแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของ idm ติด Serial นะครับถ้าใครมีปัญหา เรื่องของ idm เวลาเปิดขึ้นมาแล้วเกิดอาการแบบนี้นะฮะ เห็นว่า Internet Download Manager ที่คุณใช้งานขณะนี้ได้มีการจดทะเบียนกับหมายเลข Serial ปลอมนะฮะพร้อมทั้งนี้สถานการณ์ idm จะถูกปิดการใช้งาน แล้วก็จะให้เราลงทะเบียนนะครับ อันนี้ หลายๆคนลงทะเบียนแล้วก็ไปเอา serial มาแล้วก็ไม่ได้ผลนะฮะ แต่วันนี้จะมาแนะนำวิธี crack นะฮะให้ได้ผลแล้วก็ใช้งานได้ถาวร 100% กันเลยทีเดียวนะครับ ขั้นแรกนะฮะขั้นแรกก็ต้องไปโหลดโปรแกรม idm มาก่อนนะฮะ อันนี้ผมได้ฝากไฟล์ไว้แล้วนะครับที่ 4share นะครับ ก็ สามารถที่จะ ไปโหลดกันได้ เดี๋ยวผมจะ ทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการโหลดนะฮะก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะฮะ นะครับ อันนี้ต้องเป็นสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะฮะแล้วถึงจะโหลดได้นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลด 4share ผมจะไม่แนะนำแล้วกันนะฮะขอข้ามไป ขั้นแรกนะครับก่อนที่จะติดตั้งเราก็ต้องทำการ ลบนะฮะโปรแกรม idm ตัวเก่าออกจากเครื่องก่อนนะครับ ก็ วิธีการลบก็ขอข้ามไปแล้วกันนะฮะคิดว่าหลายๆท่านคงจะลบเป็นนะครับ ลบแล้วก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมาเจอขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับการโหลด idm นะฮะสำหรับท่านที่โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีตัวติดตั้งนะครับ แล้วก็ patch ของ idm นะฮะแล้วก็วิธีการแก้ Regit นะฮะป้องกันการอัปเดตเพื่อไม่ให้ idm ถามหาการอัปเดตรุ่นใหม่ๆนะฮะ อันนี้ก็ขั้นแรกก็เราก็แตก ไฟล์ของ patch มาก่อนนะครับ นะเราก็จะได้มาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ทำการติดตั้งเลยนะฮะ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ 100% กันเลยทีเดียว ก็กดต่อไป ต่อไปนะครับใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะมีคำว่า next นะฮะอันนี้ก็อาจจะถามว่าให้สร้างไอคอน บนหน้าเดสก์ท็อปไหม ถ้าต้องการก็ ติ๊กนะฮะแล้วก็กด next ได้เลยนะฮะ next ต่อไปนะฮะก็จะทำการติดตั้งแป๊บเดียวนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เวลาติดตั้งเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ นะฮะเวลาเราเปิดมาก็จะขึ้นเหมือนเดิม นะฮะก็คือ idm ไม่ได้ รับการลงทะเบียนที่ถูกต้องนะครับ อันนี้เราก็ออกไปก่อนนะฮะแล้วก็สำคัญก็ออกจากโปรแกรม idm ไปเลยนะฮะบางทีก็ ค้างอยู่ที่ taskbar นะครับ อันนี้ก็ต้องกดออกไปด้วย นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เข้าไปที่ patch นะฮะ ทำการ Copy ไฟล์ patch นะครับ ผม Copy แล้วก็เอาไปวางตรง โฟลเดอร์นะครับในไดรฟ์ C ในการติดตั้งโฟลเดอร์ของ Internet Download Manager นะครับ ก็เข้าไปนะก็ทำการ Copy แล้วก็เพจลงไปนะครับ เราก็จะได้ตรงนี้นะฮะวิธีการ patch ก็ง่ายๆนะครับ คลิกขวาขึ้นมานะครับ Run as Administrator นะฮะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ patch ไฟล์ นะฮะทีนี้ก็เนี่ยไฟล์อัปเดต successfully เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ register อีกทีหนึ่งนะครับ กดทั้ง 2 ปุ่มเลย แค่นี้นะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม ก็สามารถที่จะ ใช้โปรแกรม idm ได้เลย แต่ว่าก่อนใช้ก็ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมาก็ใช้ได้ตามปกติ นะฮะ เนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเปิดขึ้นมาก็มันก็จะไม่ติดละ จะเป็นตัวจริงละเนี่ยเห็นไหมฮะเกี่ยวกับ idm เนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นะครับผม อันนี้ก็เป็นการ ติดตั้ง idm ใช้ได้ถาวรจริงๆนะฮะ อันนี้confirm และอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีวิธีการ แก้ไฟล์ regist การอัปเดตนะฮะ ก็จะมีวิธีอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยก็จะบอกว่าทำยังไงบ้าง ลบตัวไหนบ้าง อันนี้ก็ลองไปทำกันดูเองนะครับผม อันนี้รับรองว่าใช้ได้แน่นอน 100%นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับคนวังหลังเขาจะนำสิ่งดีๆมาฝาก ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ